ครับ เดี๋ยว251อ่ะครับผมสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวครับวันนี้นำเสนอทางการตรวจเช็คซอฟไอรถช่างแมวอีกแล้วครับ นี่ NISSUN BIC M ครับฝาแดงนะครับเครื่อง2500ครับ BD 50อาการเร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งรถวิ่งได้50ถึง60นะครับอ่ะตอนนี้ก็
บอกเขาหมด แดง ทำไมมันกระตุกตกเลย
ในละลายอ่ะกระพริบวะ มีกระพริบครับ ได้ช่างหูนะช่างหู ญาตินะครับญาติกัน จะเปลี่ยนนี่ ตอนนี้ขึ้นแม่แรงอยู่นะครับอ้าว
เอาละ
กล้องมีปัญหากระพริบกระพริบ แม่แรงใหญ่นะครับไอ เรียกอะไรจระเข้
โอเค
นะ
เดี๋ยวเราถามช่างหูดิ
ไอ้หูเรียกอะไร
อ้าว
เขาเรียกไอ้เข้
ไอเคไอเคไอเคช่างแม่เรียกจระเข้นะ
เรียกชื่อเต็มเลย
ต้องยก เอาเต็มๆนะฮะ รถเราก็
ต้องมีตัวนี้
ต้องมีแม่แรงที่ตัวใหญ่ยกนะครับ เพราะว่ารถมีน้ำหนักเยอะนะครับ
ของ
โอ้น้ำมันเยิ้มเลย
อะไร
เดี๋ยวต้องซ่อมอีกเยอะนะครับ
น้ำมันเอง
น้ำมัน power สายน้ำมัน power ไม่ค่อยดีนะครับ
สงสัยต้องได้เปลี่ยนรถใหม่แล้ว
แล้วก็รอดูอยู่ครับงวดลอตเตอรี่งวดนี้แหละ <laughs> ยกขึ้นสูงจากพื้นพอสมควรนะครับตอนนี้ ดูจากล้อ อย่าติงๆเลย น้ำมัน power หรือน้ำมันเบรก โอ้โหน้ำมัน power ช่างแมว
ว่าแล้วเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไม่ยางเพิ่งเปลี่ยนวันนั้นเอง ใส่เข้ายางเก่าใส่ให้
เติมไปทุกวันอ่ะ
ใส่จะมีปัญหาที่ยางเก่า
ยางแตกมาเลย
มีอะไรเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนไปเลยทีเดียว
โดนน้ำมัน
มีปัญหา สาย power นะน้ำมัน power ตรงนี้ เพิ่งเปลี่ยนนะ เนี่ยตัวสายน้ำมัน power ตรงนี้ด้านล่างเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนไม่กี่เดือนเอง สายจะเจอสาย คุณภาพต่ำไป ใส่ขาค้ำนะครับ ขาง่ามกัน
นี่แหละต้องมีขาค้ำเนี่ยแหละถึงจะปลอดภัย
กันแม่แรง
ใส่แม่แรงตัวเดียวแล้วเข้าไปเสียว
สุดตัวนะครับ ครับนะเลือกระดับให้ดีนะครับ วันนี้ช่างแมวก็นำมา ดูการซ่อมรถนะครับ ผ่าเครื่องรถยนต์เปลี่ยนคลัตช์ไม่ใช่ผ่าเครื่อง โอเคค่อยๆค่อยๆบิดไอเคนะครับจระเข้นี่เองฮะ
โอ้ย
ลง เฮ้ยตรงไหมโห อ้าวไม่ตรงเนี่ย ต้องเลื่อนขาช่างนู ช่างนูไม่ช่วยเลย
เอากลัวรถหล่นใส่หัว
โอ้โห
ไม่กล้าเข้าไป
มีขาค้ำอยู่ท่าน
ไม่เอา
โอ้โห ช่างหนูนี่
โอ้ย
ไม่กล้าเสี่ยงนะครับอุตส่าห์อ๋ออุตส่าห์ให้ไปเรียน
เอาให้คำมันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยว
อ๋ออ๋อให้คำมันเรียบร้อยก่อน นี่ฮะ
ไอ้เจ้าแมวกล้า
อ๋อทำไมจะไม่กล้า มันมีล้ออยู่ท่าน
นั่นแหละก็เสียวอ่ะมันลงไปเนี่ยติดดินเลย
ล้ออยู่ นี่ครับ
กินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วครับ
ถ่ายทอดสดอะไร
อ้าวถ่ายทอดสดอยู่
โอ้ลืมไป คนนี้คนชอบโพส
โพสต์ไหนก็ลงได้ลงยูทูบด้วย รออยู่
ลูกสาวนอนคนเดียวอ่ะ
กล้องกระพริบกระพริบอีกแล้ว
stop ก่อน
ครับตอนนี้ก็เตรียมเครื่องมือนะครับโอ้โห เครื่องมือช่างหมูเยอะเลยครับ ดู เยอะกว่าของช่างแมวเองนะครับ ยังไงต่อช่างหมู ตอนนี้ต้องนอนมาท้องรถเลยนะครับ
เองแล้วกัน
มีบล็อกเบอร์อะไรเนี่ย มุดเลยนะครับช่างแมวก็มุดตามเอาส่องไฟให้ด้วย หมุนออกนะครับ
น้ำมันหยดจริงๆ
น้ำมันเยิ้ม
อะไรวะนะ
ดูเดี๋ยวต้องดู น้ำมันเครื่องหรือนั่น
มันโซล่า
หรือโซล่ารั่ว น้ำมันเยิ้มหรือว่าเป็นเป็นเพราะน้ำมันเนี่ยโดนคลัตช์ทำให้ลื่น ช่างหนูไม่เห็นของจริงแล้วช่างหนูเอ้ย
ถ่ายชัดนะ
บล็อกเบอร์อะไรไม่รู้ โอ้โห
บล็อกเบอร์14
กุญแจบล็อกเบอร์14นะครับ โอ้กล้องเรานี่ก็โทรศัพท์ก็กระพริบกระพริบจังเลย เดี๋ยวค่อยตอนต่อไปนะครับตอนนี้กระพริบไปก่อน จะต้อง reset เครื่องใหม่ นะฮะ ตอนนี้ช่างมาก็อยู่มุดอยู่ใต้ท้องรถด้วยกัน นะครับเพื่อให้เห็นนะครับการทำงานการเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะครับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ต้องใช้ ความอดทนและพยายามสูงนะครับ ไฟต้องมีบล็อกแบบเลี้ยวๆด้วยนะครับ ตัวนี้ ออกมา2ตัวแล้วนะครับ เป็นรถ NISSUN BIC M นะครับ ฝาแดง โอเคมีตัวล่างเองตอนนี้ใช้บล็อกตัวสั้นนะครับ ตัวที่4นะครับตรงนี้อีก ตรงนี้ไอ้ที่ไอ้นั่นคาร์ด อันนี้ยางคาร์ด
ปั๊มคาร์ด
อันนี้ปั๊มคาร์ดล่างนะครับมีคาร์ดล่างคาร์ดบนนะครับปั๊ม โอเค อันนี้มาลุยแบบช่างหูนะครับ โอเคหมุนออกนะครับ ปั๊มคาดล่างนะครับตอนนี้ โอเคนี่จะมีสายนะครับ สายน้ำมันคลัตช์ก็คือน้ำมันเบรกนั่นเองนะครับ มีสายไฟถอดออกเนี่ยจุ๊บ ถอดจุ๊บออกนะครับ ยังไงต่อ ช่างแมวก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ ด้านนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ ต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะตัวนะครับ เอาช่างโนมามุดเลยช่างโน <laughs> ช่างโนนี่เดินรอบอยู่ด้านนอกนะครับตอนนี้ ใช้ประแจเบอร์ 14นะครับ
ลงไปไม่ได้เปลี่ยนลงแล้ว
หมุนด้าน ฝั่งด้านหน้านะครับด้านฝั่งเครื่องแล้วกัน ไม่สะดวกนะครับอยู่ห่างนะครับ เกะกะการทำงานนะครับเบอร์14นะครับ ใช้ประแจปักตายนะครับประแจปักตาย ตอนนี้ หมุนออกด้านซ้ายเนาะช่างโน ออกซ้ายอยู่
มันถอดโคตรยากเลย
ไม่ธรรมดาครับ ช่างโนนะครับช่างโนครับช่างโน
เอาอีกแล้ว
ระวังรถนะท่านข้างนอกอ่ะ มุดฝั่งนี้เดี๋ยวท่านมุดด้านในเดี๋ยว
เอา ดูอยู่รถไม่มีมาเลยมุดไง
ส่องไฟให้ด้วยนะครับนะ จะออกยากนิดนึงนะครับ โอเคออกแล้วครับนี่ น็อต เบอร์14นะครับประแจเบอร์14เอาด้านในนั่นอีกหนึ่งตัวนะครับ แจคล้องแล้วก็บิด ใช้ห่วงของประแจอีกด้านหนึ่งงัดนะครับ เป็นเทคนิคนะครับเทคนิค ออกไหม
เอามันแน่นจริง
แน่นจริงครับแน่นจริงครับ ครับ นี่แหละครับ ใครเรียนช่างยนต์มาต้องเจอแน่นะครับงานนี้ เปลี่ยนคลาสนะครับเปลี่ยนคลาส ครับ แล้วใช้มือนะครับ โอเคครับออกแล้วครับ นี่
ใครเรียนช่างยนต์
ช่างโนนี่ไง เรียนช่างเครื่อง แต่ยังไม่ให้เรียนช่วงล่าง
ตอนนี้
ยังไงต่อเนี่ย โอ้โห ถอดบนอีกเหรอ อะ
ถอดแบตก่อน
อ๋อถอดแบตก่อนนะครับ
ถอดขั้วแบตก่อน
ถอดขั้วแบตนะครับขั้วลบก่อนนะครับ ขั้วลบขั้วบวกถอดไหม
ไม่ถอด
ขั้วบวกไม่ถอดนะครับถอดขั้วลบนะครับ safety เรื่องไฟนะครับ
ลบออกก็พอแล้ว
ถอดขั้วลบนะครับ แบตเตอรี่
ไฮบริด
BF Hybrid นะครับ BF AFB นะ Hybrid บิดจริงด้วย ขาค้ำมาเองครับเตรียมขาค้ำมาเองนะครับ ค้ำตรงไหนไง
อันนี้มาเสริมขา
อ๋อมาเสริมขานะครับเสริมขา
สั้น
อ๋อเสริมขาช่างนะครับ ความสูงไม่พอครับ ต่อขาครับวิธีต่อขานะครับ
รถบัส
โอเคเดี๋ยวส่องไฟให้ นี่ขันอะไรออก
ขันน็อต น็อตได
ฮะ
น็อตไดสตาร์ท
อ๋อขันน็อตไดสตาร์ทออกนะครับตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวบัง พอเห็นแล้วกัน โอเค รอสักพักนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ